ก็สวัสดีครับ ผมนัทล้อแท้นนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถที่ในมือผมตอนนี้นะครับ ที่พร้อมขายและใกล้ที่จะพร้อมขายเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เอารถเข้ามาในช็อปทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถทุกคันที่พร้อมขายและใกล้จะขายได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถจองไว้ได้ เพราะว่าเหลือแค่อะไหล่ที่มาจากต่างประเทศนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ มาครับผมจะพามาดูรถที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ มาดูกันเลยครับและนี่นะครับก็จะเป็นร้านของผมนะครับ เป็นช็อปของผมที่ผมกำลังทำรถนะครับนะครับคันนี้นะครับมาเริ่มจากคันแรกเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น keeway นะครับ Dorado นะครับ สองร้อยห้าสิบ cc นะครับ V-Twin นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ใครสนใจก็สามารถจองได้เลยนะครับ เพราะว่าเหลือแค่ใส่เบรกปั๊มหน้าที่สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ อีกไม่กี่วันก็ถึงแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาเพียงนะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมต่อทะเบียนใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ สามารถโอนเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับ ราคานี้นะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับ นี่ สภาพดีนะครับ หายากนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ล้างนะครับกำลังปั้นอยู่นะครับคันนี้ใกล้แล้วครับ อีกไม่กี่วันก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะฮะ เครื่องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จูนเป็นคาบูเคเหลี่ยมแล้วนะครับ โอ้โห พร้อมใช้งานเลยนะครับ บิดบิดติดมือนะครับ พร้อมซิ่งได้เลยนะครับ เครื่องเงียบกริบนะครับ นี่ครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ นี่ครับ เท่ๆ ทรงโกโก้เลยนะครับ คันนี้คันใหญ่นะ สองร้อยห้าสิบ cc นะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ราคานี้นะครับ รวมต่อทะเบียนนะครับ พอภาษีขาดเกินนะครับ คันนี้เขาจอดไว้นานนะครับ ผมได้มานะครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่ในมุมที่สมบูรณ์แบบนะครับ ไมล์รถนะครับ เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลแท้นะครับ คันนี้นะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ และคันที่สองของผมนะครับ คันนี้นะฮะ วิลาโก้นะครับ Yamaha virago ทะเบียนแท้นะครับ คันนี้พร้อมขายแล้วนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ วิลาโก้ สองร้อยห้าสิบ cc ทะเบียนแท้สูบ V นะครับ นี่เดิมๆนะครับ ใครชอบเดิมๆ เก็บสะสม ขับชิวๆนะครับ บิดติดมือแน่นอนนะครับ ภาษีปี หกเก้า นะครับ ทะเบียนเต็มนะครับ สามารถเอาไปโอนได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ ย้ำนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ รถนำเข้านะครับ มีตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุรถนะครับ เครื่องดีขับไกลได้นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ คันนี้นะฮะ นี่ ใครหาสะสมนะครับ ล้อแท้นะครับ ล้อแท้ติดรถนะครับ แท้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เครื่องยังเงาเงาอยู่นะครับ นี่ครับ เครื่องเงาแวบนะครับคันนี้ ท่อยังสวยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ขับไกลได้เลยนะครับ รับประกันนะครับ ลูกสูบเป็นไซส์เดิมหมดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนไซส์นะครับ เครื่องคันนี้นะครับทำมาอย่างเดียวคือเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ อ่ะที่เหลือเดิมๆหมดนะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับคันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ นี่ หล่อมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ เดิมๆนะครับ แล้วมาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้นะครับเป็น Yamaha virago เหมือนกันนะครับ virago สองร้อยห้าสิบ cc ทะเบียนแท้นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ทำมาใหม่หมดนะครับ นี่ เครื่องยนต์ทำมาแล้วนะครับ ดูครับคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานพร้อมซิ่งนะครับคันนี้ คันนี้จะเป็นคาบูเดี่ยวนะครับ นี่คาบูเอ็นโปเดี่ยวนะครับ จูนจบๆนะครับ นิ่งๆนะครับ คันนี้เปลี่ยนกล่องไฟใหม่เรียบร้อยนะครับ ถังเป็นอย่างนี้นะครับ เจ้าของเก่าทำสีมานะครับ นี่ เป็นกากเพชรนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ นี่สภาพยังสวยนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ ภาษีปี หกสิบแปด นะครับ เพิ่งขาดมา สามสี่ วันที่แล้วนะครับ นี่นะครับ หนุ่มพิจิตรนะครับคันนี้ ตอนแรกคันนี้ขายไปแล้วนะครับ แต่เจ้าของก็เปลี่ยนไปเอาอีกคันหนึ่งแทนนะครับ ก็คันนี้ก็ขอขายมาอีกครั้งนะครับ ราคานะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้ขับวีลาโก้ทะเบียนแท้นะครับ สามารถเอาไปเก็บต่อได้เลยนะครับ นี่เบาะหลังเดิมๆนะครับ นี่ ยังสวยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ นี่ สภาพยังดีนะครับ เครื่องสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับคันนี้นะฮะ อ่ะรถทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ในมือนะครับ ใครหาคันไหนก็สอบถามได้นะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ นัดนะครับ นี่ คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อจองไว้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็พร้อมขายนะครับ เดิมๆนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนคันนี้ก็พร้อมขายนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ นี่ คันนี้ไม่ได้ขายนะครับ เป็นแฟนทอมสองร้อยนะครับ ของนี้ของลูกค้าส่งมาทำนะครับ ปั้นใหม่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า นะครับผม นี่ ขอบคุณครับ